คันเท้าเคยเป็นไหม บางคนเนี่ยถอดรองเท้ามากลิ่นเหม็นแบบ คนอยู่ใกล้นี่แบบ หน้ามืดเลย หรือบางคนเนี่ยกลางคืนนอนคันฝ่าเท้ามาก หรือว่าทำงานทำงานอยู่คันตามง่ามเท้าเงี้ย แล้วก็พอถอดออกมานะโอ้โหกลิ่นเหม็นขึ้นเลย พวกนี้เราจะเจอได้บ่อยๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคฮ่องกงฟุต ทำไมเขาถึงเรียกฮ่องกงฟุต เมื่อก่อนคนฮ่องกงเป็นกันเยอะเขาเลยเรียกฮ่องกงฟุต เพราะว่าคนฮ่องกงเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะทำงานหนักเนาะ ช่วงที่เขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ก็จะแบบใส่ รองเท้าซ้ำไม่ได้มีเวลาดูแลร่างกายตัวเองเนี่ย ก็เลยเรียกว่าฮ่องกงฟุตนะครับ ซึ่งพบมากในคนฮ่องกงในอดีตหลายสิบปีผ่านมาแล้ว อดีตการนานมาแล้วเนาะ ก็เลยเป็นชื่อที่เราใช้เรียกกัน ของกลุ่มอาการที่เกิดจาก เชื้อราที่เท้านะครับ ทีนี้เชื้อราที่เท้าเนี่ย เอ๊ะ แล้ว แล้วมันนอกจากความรำคาญ นอกจากความที่แบบไม่ ไม่ ไม่น่ารื่นรมในกลิ่นแล้วเนี่ย หรือความรำคาญของตัวเราเองแล้วเนี่ย ที่สำคัญก็คือว่าในคนที่บางคนที่เขามีโรคประจำตัวนะครับ เช่นโรคเบาหวานเนี่ย กลุ่มเชื้อราที่เท้าบางคนเนี่ย ถ้ามันมีการติดเชื้อแทรกซ้อนเนี่ย มันก็จะทำให้มีการติดเชื้อรุกรามได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดเชื้อพวก แบคทีเรียแทรกซ้อนเข้าไปเนี่ย บางคนก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบลุกลามจนถึงเสียชีวิตได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะต้อง ตัดขาได้ในคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็สำคัญนะครับ คือมันเป็นจริงๆเชื้อราเนี่ยเป็นเป็น สิ่งมีชีวิตที่อยู่คู่กับคนเรา ตลอดเวลาครับ ตราบใดที่เรายังอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดินอยู่กับน้ำอยู่กับต้นไม้นะครับ เพราะเชื้อราพวกนี้มันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ในดินก็มีนะครับ ตาม พืชผักต้นไม้ธรรมชาติก็มี ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับเนาะ เพียงแต่ว่าทำไมบางคนป่วยบางคนไม่ป่วย บางคนเป็นบางคนไม่เป็น เออ แสดงว่ามันต้องมีเหตุ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้บางคนเป็นบางคนไม่เป็นเนาะ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมา ทำความเข้าใจพวกเราเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราที่เท้านะครับ หรือที่เรียกว่าฮ่องกงฟุต พวกฮ่องกงฟุตเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ครับเนาะ เนี่ย นี่คือเท้าเนาะ ที่เราเจอบ่อยๆเลยมักจะเป็นตรงง่าม ง่ามเท้า โดยเฉพาะง่ามนิ้วหัวแม่เท้าเนี่ย เนาะ จะเป็นบ่อยมากนะครับ หรือง่ามนิ้ว นิ้ว นิ้ว นิ้วก้อยเท้าเนี่ย คือที่ที่มันนิ้วมันติดติดกันแล้วมันไม่ได้อ้าออกจากกันเลยเนี่ย จะเป็นตรงซอกนิ้วอย่างเงี้ย เสมอเสมอครับ เพราะว่าอะไรมันเกิดจากการอับชื้น โดยเฉพาะยิ่งคนปัจจุบันเนี่ยเรานิยมใส่รองเท้า หุ้มนะครับ หุ้มหมดเลย ใส่ทั้งถุงเท้าใส่ทั้งรองเท้า โดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่ในวัยทำงานและอยู่ในประเทศที่อากาศร้อนจัดๆ พวกนี้ก็มีโอกาสที่มันจะมีเหงื่อออกแล้วเกิดการอับชื้นตามซอกนะครับ พอพออับชื้นนานไปนานไปเชื้อราพวกนี้ซึ่งเป็นเชื้อที่มีอยู่แล้วนะครับ ในธรรมชาติเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีการอับชื้น นะครับ ที่มีความชื้นอ่ะ เขาเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดเป็น เพิ่มจำนวนของเชื้อราที่ผิวหนังเราแล้วก็ทำให้เกิดเป็นแผลเกิดโรคขึ้นมาได้นะครับเนาะนี่ก็เป็นอาการที่เกิดจากเชื้อรานะครับเนาะ ทีนี้อาการของเขามีอาการอะไรบ้างก็คือนี่ครับ คันเป็นแผลหรือมีกลิ่นซึ่งเป็นอาการที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับเช่นหลายๆคนเนี่ยถอดรองเท้าถอดถุงเท้ามาเนี่ยโอ้โหเพื่อนวิ่งหนีเลยเพราะกลิ่นมันแรงมากนะครับ สาเหตุที่เราเจอเนี่ยเราเจอว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นนะครับบางคนเท่านั้นที่เป็นทำไมถึงเป็นบางคนเราพบว่าเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ภูมิต้านทานเราลดลงหรือภูมิต้านทานเราต่ำเนี่ยก็จะทำให้ มีการติดเชื้อและเพิ่มจำนวนของเชื้อราที่เท้าเราได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ ทีเนี้ย สภาวะร่างกายอะไรบ้างที่ทำให้ภูมิต้านทานเราลดง่ายๆเลยก็คือโรคเบาหวานเนี่ยเราเจอบ่อยเลยครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเนื่องจากคนที่เป็นเบาหวานภูมิต้านทานเขาจะต่ำกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดเป็นเชื้อราที่เท้าเนี่ยก็จะมากมากกว่าคนปกติอันที่สองคือคนที่เริ่มมีอายุนะครับพอเริ่มมีอายุมากอายุมากขึ้นก็จะมี ภูมิต้านทานลดลงและ อันที่สามก็คือความอับชื้นความอับชื้นเนี่ยเราจะเจอมากในคนที่มีมีไขมันเยอะๆคนที่อ้วนนะครับคนที่อ้วนๆเนี่ยเนื่องจากว่าไขมันเขาเยอะก็จะทำให้ระหว่างซอกเนี่ย ซอกเท้าซอกทุกซอกเลยนะครับมันก็จะปิด ทำให้เวลาเหงื่อออกเนี่ยเหงื่อมันไม่ระบายเนาะอากาศมันไม่ระบายเหงื่อไม่ระบายตัว เขาเรียกอะไรตัวเหงื่อมันไม่ระเหยมันก็จะอับชื้นอยู่นั้นนานๆเพราะฉะนั้นคนอ้วนก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราพบว่ามีโรคเชื้อรา มากกว่าคนผอมนะครับเนื่องจากการที่เขามีเหงื่อเยอะแล้วก็อับชื้นจากจากรอยพับของผิวหนังที่มันมีไขมันเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้มีอาการของโรคเชื้อราได้ง่ายนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ครับพวกนี้เนื่องจากว่าเป็นเชื้อนะครับเนาะ โดยเฉพาะยิ่งการติดต่อที่เกิดจากการใช้ของร่วมกันนะครับเชื้อราพวกนี้จะชอบอยู่กับเสื้อผ้า ที่เป็นผ้าทุกชนิดเลยไม่ว่าจะที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูผ้าเช็ดเท้า เชื้อราพวกนี้อยู่หมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราใช้อะไรที่ร่วมกันเนี่ยครับมันก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับเชื้อราเพิ่มเข้าไปและถ้าภูมิต้านทานเราต่ำอยู่แล้วก็จะทำให้เกิดอาการของโรคเชื้อราได้ง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราสนใจก็คือโรคแทรกซ้อนจากเชื้อราครับ ซึ่งโรคแทรกซ้อนจากเชื้อราเนี่ยมันเป็นเป็นโรคที่เราเจอได้บ่อยนะครับอย่างที่ผมพูดมาตะกี้เนาะอย่างคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพอเขาเป็นเชื้อราแล้วเขาก็จะเกาพอเกามากๆก็จะเกิดการติดเชื้อทีเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะเชื้อราละก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรียเข้าไปด้วยพอติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะเกิดกลายเป็นฝีเป็นหนองนะครับแล้วก็ถ้ามันลุกลามมากไปเรื่อยๆก็จะทำให้ ลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตได้หรือแม้แต่กระทั่ง คนที่ภูมิต้านทานไม่ดีอย่างเช่นคนสูงอายุเงี้ยครับเวลาเขาเป็นเชื้อเป็นแผลอะไรเงี้ยมันก็จะติดเชื้อได้ง่ายก็จะทำให้เกิดการลุกลามได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นโรคแทรกซ้อนของโรคฮ่องกงฟุตซึ่งจริงๆเป็นโรคที่ไม่อันตรายเลย แต่มันจะอันตรายถ้ามันมีโรคแทรกซ้อนนะครับเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโรคแทรกซ้อนหรือในคนที่มีภูมิต้านทานไม่ดีเนี่ย ระดับความเป็นอันตรายเขาจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจริงๆแล้วถ้าไม่เป็นได้จะดีกว่าแล้วทำไมบางคนไม่เป็น อืมสงสัยไหม เนี่ยก็เราตั้งหลายคนเราก็ปกติธรรมดาก็ไม่เห็นเป็นเลยเป็นเพราะว่าการที่เราจะไม่ให้เราเป็นเชื้อราพวกนี้ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่อง ความอับชื้นครับ หลายคนที่ไม่เป็นเพราะว่า ร่างกายเขาเนี่ย ไม่ค่อยมีความอับชื้นเช่นคนที่เวลาทำงานแล้วมีเหงื่อออกเยอะๆเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอย่างเงี้ยครับเนาะหรือคนที่ไม่ได้หมักหมมบางคนที่เป็นเชื้อราที่เราเจอบ่อยๆคือคนที่ทำงานมาทั้งวันแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำหมักหมมไปอย่างเงี้ยก็จะเกิดเป็นเชื้อราได้เงี้ยเพราะฉะนั้นการลดความอับชื้นเนี่ยก็จะจะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเชื้อราที่เท้าเราได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในคนที่ทำงานที่ต้องใส่รองเท้าหุ้มไม่ว่าจะเป็นคัชชูหรือผ้าใบเงี้ยแล้วก็ใส่ถุงเท้าด้วยการที่เราทำความสะอาดแล้วก็หมั่นซักรองเท้าหมั่นตากรองเท้าหมั่นซักถุงเท้าแล้วก็เปลี่ยนถุงเท้าทุกวันเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเชื้อราที่ที่เท้าเราได้อย่างชัดเจนนะครับเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องความสะอาดความสะอาดส่วนบุคคลเนี่ยอันนี้เป็นอนามัยส่วนบุคคลที่แบบจำเป็นมากการที่เรามี คราบเหงื่อคราบไคลแล้วเราอาบน้ำสม่ำเสมอเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับทำความสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นเสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ยไม่ควรจะใส่ซ้ำใส่แล้วก็ซักทุกวันนะครับอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยลดการเกิดโรคเชื้อราที่ผิวหนังเราหรือที่เท้าเราได้นะครับเนาะการที่เราดูแลเรื่องความสะอาดก็จะช่วยลดได้นะครับและอันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือภูมิต้านทานครับอันเนี้ยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนเป็นบางคนไม่เป็นเรารู้อยู่แล้วว่าเชื้อราเนี่ยมีอยู่ในดินในน้ำหลายคนก็ทำงานอยู่กับดินอยู่กับน้ำ มาตั้งหลายปีเขาก็ไม่เป็นครับ เพราะว่าภูมิต้านทานเขาดี แต่ในในขณะที่บางคนเนี่ย ไม่เคยทำงานอยู่กับดินกับน้ำเลยอยู่ๆไปขุดดินไปจับดินไปปลูกต้นไม้ไปพรวนดินไปทำเกษตรแป๊บเดียวเป็นเชื้อราเลยแสดงว่าภูมิต้านทานเราไม่ดีเพราะฉะนั้นอันนึงที่ผมอยากจะให้พวกเราดูไว้เป็นข้อดีของเชื้อราคืออะไร ใครก็แล้วแต่ที่มีเชื้อราขึ้นในร่างกายแสดงว่าหนึ่ง ภูมิต้านทานคุณเริ่มมีปัญหาแล้วครับ มันอาจจะเริ่มน้อยๆนะครับอาจจะไม่ได้เริ่มเยอะเริ่มน้อยๆแค่เริ่มน้อยๆเนี่ยภูมิต้านทานเริ่มมีปัญหาเนี่ยก็จะทำให้เรา ป่วยได้ ติดเชื้อได้ เกิดการ เกิดโรคได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีเชื้อราเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นภูมิต้านทานเราแย่ ให้เริ่มรีบหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ การดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยผมเคยพูดในคลิปก่อนๆแล้วเนาะง่ายๆเลยการเพิ่มภูมิต้านทานก็อยู่ที่อาหารการกินสำคัญมาก อาหารต้องเป็นอาหารที่ปลอดภัยครบห้าหมู่นะครับเนาะแล้วก็ได้โปรตีนที่เพียงพอได้วิตามินเกลือแร่ที่เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ การที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็การที่เราได้น้ำในปริมาณที่พอดีในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้ครับรวมกันกระทั่งการที่เรามีความสุขตลอดเวลา พวกนี้ภูมิต้านทานเราก็จะดีขึ้น ซึ่งสามารถกลับไปดูย้อนหลังในคลิปหลังก่อนๆได้นะครับเนาะก็คือเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยเราก็จะมีมีอีกอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่านี่เป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับสามอย่างที่จะทำให้เราไม่ไม่เป็นเชื้อราอีกเลย ก็คือ การลดความอับชื้น นะ รองเท้าควรจะเปลี่ยนซักล้างถุงทงถุงเท้าควรจะ ควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าควรจะซักทุกวันนะครับเนาะการทำความสะอาดอนามัยส่วนบุคคลนะครับไม่มีความอับชื้นไม่มีคราบเหงื่อคราบไคลติดตามเนื้อตามตัวเราไปทั้งวันนะครับแล้วก็การเพิ่มภูมิต้านทานถ้าเราทำทั้งสามอย่างนี้ได้ผมมั่นใจเลยว่าโอกาสที่เราจะเป็นเชื้อราก็จะน้อยลงถึงแม้เราเป็นนะครับมันก็จะหายเองแล้วก็หายเร็ว และที่สำคัญคือ มันจะไม่ลุกลามนะครับที่เรากลัวมากคือมันลุกลามนะครับเราพบว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นเชื้อราเนี่ยเริ่มจากที่ฮ่องกงฟุตอย่างเดียวพอไม่ได้รับการรักษาหรือปล่อยเรื้อรังไปนานๆก็จะเริ่มไปที่เล็บเท้านะครับเล็บเท้าก็จะเริ่มมีอาการเชื้อราแบบที่เราเคยเห็นเนาะมันก็จะเป็นดำๆเป็นขุยๆเงี้ยครับเนาะแล้วก็จะเล็บเท้าจะเริ่มเสียนะครับเนาะเมื่อบางคนที่แบบไม่ได้ดูแลรักษาร่างกายหรือสุขภาพตัวเองเลยปล่อยให้เชื้อราลุกลามไปบางคนอาจจะมีเชื้อราที่ขาหนีบอย่างที่เราเรียกว่าอะไร อ่าเป็นเชื้อราที่ขาหนีบอะเนาะอย่างเงี้ยแล้วก็ลามมาทั้งตัวได้มันก็สามารถลุกลามได้หมดเลยครับและนอกจากลุกลามแล้วยังสามารถเอาไปติดคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราได้ด้วยคนที่อยู่ในครอบครัวเราที่ได้อยู่คุกคีด้วยกันใช้เสื้อใช้ผ้าใช้ข้าวของเครื่องใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเราไม่ใช่ดูแลเฉพาะตัวเองนะครับเรากำลังช่วยทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราปลอดภัยด้วยครับผมอยาก รณรงค์เชิญชวนพวกเรามาดูแลร่างกายของตัวเราเองนะครับเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องง่ายๆก็คือเรื่องลดความอับชื้นอนามัยส่วนบุคคลแล้วก็สร้างเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายของตัวเราเองเนาะผมอยากเห็นพวกเรามีความสุขสุขภาพดีผม MhoKoT ลดพุงครับและใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณและคนที่คุณรัก ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่ออย่างน้อยเขาจะได้รู้จักการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองแล้วก็การที่เราจะช่วยบรรเทาโรค หรือ ดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อยามที่เรามีปัญหาเรื่องเชื้อราที่เท้านะครับ ผม MhoKoT ลดพุงอยากเห็นพวกเรามีความสุขสุขภาพดีสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพเท้าด้วย